หกพคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง เอามานับซอยกันนะครับผมมาอัปเดตให้พี่น้องมึง ผู้ที่รอคอยรอบร้อยคอพี่น้อง จัดให้ไปตามคิว ห้ามถามถามซื้อ หันให้น้อหนึ่งผมว่าจะได้สอง หันได้สองไปจะได้สามได้สี่ เนาะพี่น้อง อย่าไปส่งพร้อมโอ้ยเนาะ เจ้าก็เลย ก็ให้กินฟรีแม่บ่ให้ซื้อจักบาทซื้อข่อยก็บ่เอาเงินแม่ เออ ก็ ให้กินทุกคนผู้ที่แท็กทักมา แต่ว่ามาอยู่เฮียนข่อยก็ยากข่อยคือกันพี่น้องนับซอยนะครับผมนี่ นับซอยนี่ นี่ขนาดผมเปิดมุมเดียวได้พี่น้องเปิดมุมเดียวก็ไฟมีสี่มุมสี่ด้านเนาะโอ้ยง่ายครับผม พี่น้อง นี่แหละมามึงนำกัน ย้ำนะครับ ไปตามคิว หันได้หนึ่งก็อย่าอยากได้สองมันจะบ่คู่กัน พอพี่น้องพอยังสวดหลายผมหักสุคน บ่ได้มีผลได้เป็นกรณีพิเศษ คนที่ที่จะได้กิน พี่น้องก็คือคนที่ เขามามึงชีพมาติดตามอะไรคือมาพูดคุยกับผมนั่นละ เออ บางคนก็อยากกูเด้พี่น้อง แต่บ่มามึงบ่มาพูดคุยเฮา เฮาขี่รถผ่านไปกับว่าจะคือเอาอะไรไม่มาฝากข่อยได้พะนะ ไผสิฮู้จักว่าเจ้าอยากบ่อยากเนาะ ผู้บ่อยากเพิ่นก็เข้ามาหา เออฮอดชิวข่อยเราไปเพิ่นก็ว่าไปพี่น้องมันคือคนอยากกิน แล้วมาฮอดเฮียนผมบ่แพ้นะครับผม สามเป็นบ่พี่น้องสามนะครับผมนะเพิ่งเด้อสามแล้ว อยู่หันสองเป็นห้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นห้าแล้ว เป็นหก น้อง เป็นเจ็ด เป็นแปดนะครับผม อ่า เป็นเก้าบ่ได้ตัดต่อภาพเด้อพี่น้อง เป็นสิบ เป็น สิบเอ็ดพี่น้องเป็นสิบสอง อันนี้บ่ท่านได้ เชียร์หายอีกเด้อพี่น้องแค่มุมเดียวสิบสองนอสี่มุมพี่น้องโอ้มันสิบ่แปรห้าสิบบ่พี่น้อง มุมด้านพุ่นหลายหลายกว่านี้นะครับผมนี่ พี่น้องเสียมือนะครับผม อันนั้นมุมหนึ่งสิบสองนอสิบสามนอพี่น้อง มุมนี้บ่ท่านได้เคลียร์มุมนี้ยังเกิดหลายนะครับผมย้ำนะครับพี่น้องไปตามคิว หันผมทั่วไปว่ามาเอากับมาบ่แม่นมาบ่รับโทรศัพท์ นะครับผมย้ำนะครับ มาอยู่เฮียน ผมให้กินฟรีบ่ให้ซื้อ หันเป็นทางผ่านผมก็ไปส่งได้อยู่ดอกบ่ตามซื้อ เออย้ำนะครับผมไม่กินฟรีอย่าถามซื้อเด้อ บางคนว่าเจ้าขายน้อยเจ้าบาทพี่น้องโอ้ยเถิงมาเจ้านี่บ่มึงคลิปบ่มึงเฟซบ่มึงเพจข่อยเลย พี่น้อง เอา นี่แหละครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองพี่น้อง เปิดทำนี่เห็นสิบสองนอ โอเคนะครับพี่น้องทำนี่ละ <laughs> รอคิวต่อไปพี่น้อง อยู่นี่คาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าหา น่าเสียว่าต่ำกว่าสี่สิบนอพี่น้อง คิดว่านะ คิดว่านะครับผมบ่ได้ตัวกันเด้อบ่มีเวลาตัวมื้อนี้หก พ่อข้อสองห้าหกแปดครับผมจวด รอตามคิวพี่น้องเด้อ